หันหน้ามาหาพี่ก็ได้ เดี๋ยวค่อยหันกลับไป เริ่มนะ
ขอโทษค่ะ
เรื่องอะไร กลับบ้าน ไกลด้วย มาไม่รอดนะ
ใช่ไปถ่ายรวมๆเลย
งานกลุ่มหนูซึ้งๆหน่อยลูกอย่า
ขอโทษนะ I am home ไม่ว่าจะห่างไปนานแค่ไหน ไม่ว่าจะหลงไปอยู่กับใคร สุดท้ายทุกคนก็ต้องกลับบ้าน บ้านของพวกเรานะ
ศรรามเล่น
เข้าไปได้ปะ เข้าได้ปะ เบิร์ดถ่ายรูปนะเบิร์ด ไม่รอให้เพื่อนร้องให้เป่าแล้ว ไม่รอให้พวกพี่ร้องก่อนเหรอลูก แล้วพี่จะเป่า
ทุกคนก็รอร้อง ศรรามก้มไปเป่า
เอาใหม่ เอาใหม่ ขอไปเช็คหน่อย เอาใหม่ เอาใหม่ ขอไปเช็คหน่อย หนูอ่ะ
ก็บอกเป่าเลยอ่ะ
ใช่
อีกรอบ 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 อีกรอบ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ เฮงๆ รวยๆ ถ่ายรูปรวมเลยนะ
เดี๋ยวขอ